สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการเรียนรู้การใช้งานเครื่องซักผ้า LG ขนาด 16 กิโลกรัม 16 กิโลกรัม เป็นฝาบนนะครับ เรามาดูรุ่นของเขา เปิดฝาขึ้นมาก็จะมีรายละเอียด เป็นโมเดลรุ่น TV 2516 DV3M ขนาดความจุ 16 กิโลกรัม ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งกล่องหยอดเหรียญนะครับ เราต้องมาเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของเครื่องแต่ละรุ่นก่อน ยกตัวอย่างรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้แอดมินทำการเสียบปลั๊กแล้ว เมื่อเราเรียนรู้พฤติกรรมการกดแต่ละปุ่มแล้วเราค่อยถึงติดกล่องหยอดเหรียญได้นะครับ กดปุ่ม power เครื่องก็จะติดเปิดถูกเปิดขึ้นมา เสร็จแล้วเราต้องไปเพิ่มพลังซักนะครับ กด1ครั้ง ระดับน้ำหรือ W level เราต้องปรับไปที่สูงสุด สูงสุดรุ่นนี้อยู่ที่ระดับ 10 จะพบว่าจะเป็นการล้างน้ำ2ครั้ง กดสตาร์ท ถังก็จะหมุน สมมติเราเปิดฝาขึ้นมา กรณีที่ซักอยู่ ตอนนี้เปิดไม่ได้นะครับ รุ่นนี้เขาล็อกไว้ ตอนนี้ปิดเลยครับ ก็เรียนรู้แล้วนะครับ รุ่นนี้เราวิธีการอันดับหนึ่งก็คือ เปิด power on power ต่อไปก็กดปุ่มเพิ่มพลังซักหรือ F level กด1ครั้ง W level ครั้งที่1 2 3 ต้องกด 4 ครั้งนะครับ W level 4 ครั้งเพื่อจะได้ระดับ 10 แล้วก็ start เครื่องซักก็จะหมุนถังสั่งงาน เราก็จะได้รู้แล้วนะครับอันดับหนึ่งคือ power 2 เพิ่มพลังซักหรือ F level 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ W level เป็น 4 ครั้ง แล้วก็ start เราก็จะครบการทำงานโดยการติดตั้งกล่องหยอดเหรียญ ฝาไม่สามารถเปิดได้นะครับ ถูกล็อกไว้ ก็ขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ การเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานเครื่องซักผ้าก่อนที่จะติดตั้งกล่องหยอดเหรียญ สนใจผลิตภัณฑ์กล่องหยอดเหรียญติดตั้งระบบหยอดเหรียญปกติ QR Code หรือจะเป็นระบบ Central Pay นะครับ ติดต่อได้ที่ ISAN Vending 0885757680 Line ID ISAN Vending ขอบคุณครับ